ก่อนจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาสำคัญในวันนี้หากคุณชอบเรื่องราวของเหรียญเก่าธนบัตรหายากหรือประวัติศาสตร์เงินตราไทยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกคลิปที่เราตั้งใจทำขึ้นมาสำหรับผู้ที่รักการสะสมและต้องการเรียนรู้อย่างลึกซึ้งเรามีเรื่องเล่าที่ทั้งน่าสนใจให้ความรู้และอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อเหรียญธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันได้เลยวันนี้ผมขอพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปมากกว่า แปด ทศวรรษสู่ยุคที่ประเทศไทยกำลังเผชิญความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและโครงสร้างประเทศเร นียยหนึ่งสตางค์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ดูเผินๆอาจเป็นเพียงเหรียญเล็กๆมูลค่าเพียงเศษสตางค์แต่ความหมายความสำคัญและเรื่องราวเบื้องหลังทำให้เหรียญรุ่นนี้เป็นหนึ่งในเหรียญที่นักสะสมจำนวนมากให้ความสนใจอย่างยิ่งโดยเฉพาะผู้สะสมรุ่นใหญ่ที่เติบโตมากับความเปลี่ยนแปลงของประเทศและเข้าใจคุณค่าของอดีตที่ถูกเก็บไว้ในเงินตราแต่ละชิ้นเหรียญหนึ่งสตางค์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นี้ผลิตขึ้นในสมัยรัชกาลที่ แปด ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่โลกกำลังเคลื่อนไปสู่ภาวะสงครามการผลิตเหรียญจึงเต็มไปด้วยข้อจำกัดหลายด้านทั้งวัสดุโร งกสาบและงบประมาณของรัฐเหรียญชนิดนี้ทำจากโลหะผสมสีทองแดงอ่อนซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัวที่ทำให้หลายคนจดจำได้ง่ายแม้เหรียญจะมีขนาดเล็กมากแต่รายละเอียดของลวดลายกลับประณีตและแฝงด้วยความหมายทางยุคสมัยภาพด้านหน้าของเหรียญเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ แปด พระมหากษัตริย์ผู้ทรงครองราชย์ในวัยเยาว์ที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ประเทศไทยยุคนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเชิงการเมืองสูงมาก เหรียญที่ผลิตขึ้นในช่วงนี้จึงมีจำนวนไม่มากนักและหลายชุดถูกหลอมทำลายไปในเวลาต่อมาเนื่องจากภาวะสงครามและความจำเป็นทางเศรษฐกิจเหรียญจำนวนไม่น้อยถูกใช้หมุนเวียนอย่างหนักทำให้สภาพสวยสมบูรณ์แบบหายากมากด้านหลังของเหรียญจะมีข้อความบอกค่าหน่วย หนึ่ง สตางค์พร้อมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่เป็นตัวบ่งชี้สำคัญของยุคสมัยการออกแบบเรียบง่ายแต่มีความสง่างามตามแบบเหรียญไทยในช่วงก่อนสงครามแม้จะเป็นเหรียญราคาต่ำที่สุดในระบบเงินตราแต่ก็ออกแบบอย่างบรรจงไม่ต่างจากเหรียญชนิดอื่นที่มีมูลค่าสูงกว่าสำหรับผู้ชมวัย สามสิบห้า หกสิบห้า ปีขึ้นไปหลายท่านอาจยังทันได้ยินเรื่องราวจากผู้ใหญ่ในบ้านเกี่ยวกับเหรียญสตางค์รุ่นเก่าแม้ไม่เคยเห็นตัวจร อิงแต่ชื่อเสียงของเหรียญรุ่นนี้อยู่คู่กับวงการสะสมของไทยมานานความหายากของเหรียญหนึ่งสตางค์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ไม่ได้เกิดจากอายุเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากจำนวนผลิตที่น้อยและการสูญหายตามกาลเวลาเหรียญที่ยังอยู่ในสภาพดีมากบางเหรียญถือว่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ควบคู่กับคุณค่าการสะสมเหรียญแบบนี้เมื่อถูกนำขึ้นประมูลก็มักสร้างความตื่นเต้นไม่น้อยในหมู่นักสะสมสิ่งที่ทำให้เหรียญหนึ่งสตางค์ปีนี้โดดเด่นยิ่งขึ้นคือความสัมพันธ์กับความทรงจำของชาติช่วงพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นปีที่สงครามโลกครั้งที่สองขยายตัวเข้ามาสู่ภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยเหรียญที่ผลิตขึ้นในปีนี้จึงสะท้อนวิกฤตและความตึงเครียดของยุคสมัยไม่น่าแปลกใจที่นักสะสมอายุ สี่สิบ หกสิบ ปีจำนวนมากมักสนใจเหรียญที่มีความเกี่ยวโยงกับเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์เพราะมันคือสิ่งของชิ้นเล็กๆที่บันทึกเรื่องราวครั้งใหญ่ของชาติไว้นอกจากนี้การที่เหรียญมีขนาดเล็กและมีลักษณะเรียบง่ายยังทำให้หลายคนไม่ทันสังเกตว่ามันมีคุณค่าสูงกว่าเหรียญรุ่นอื่นๆมากบางครั้งเหรียญถูกพบในรูปแบบที่เก็บไว้ในกล่องเก่าๆของปู่ย่าตายายโดยไม่รู้ว่ามูลค่าของมันได้เพิ่มขึ้นตามกาลเวลาเหรียญบางเหรียญแม้จะผ่านการใช้งานแต่หากรูปทรงยังคงชัดเจนไม่สึกหรอมากและไม่มีรอยขีดลึกก็ยังถือว่ามีมูลค่าด้านการสะสมอยู่ไม่น้อยปัจจุบันนักสะสมจำนวนมากให้ความสนใจเหรียญนี้เป็นพิเศษเพราะจำนวนที่หลงเหลือในตลาดมีน้อยลงอย่างรวดเร็วหลายคนมองว่าเหรียญหนึ่งสตางค์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นตัวแทนของทั้งประวัติศาสตร์ศิลปะและเศรษฐกิจในช่วงหนึ่งของประเทศจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เหรียญที่อยู่ในสภาพสวยงามมากๆจะถูกประเมินราคาในระดับที่สูงจนคาดไม่ถึงในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีรายงานการซื้อขายและประมูลเหรียญหน ตั้งสตังค์รุ่นนี้ในสภาพที่ดีเยี่ยมซึ่งมีราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เพียงเพราะความหายาก แต่เพราะเหรียญรุ่นนี้มีความต้องการจากกลุ่มสะสมรุ่นใหญ่ที่ต้องการเก็บเหรียญที่มีความหมายต่อประวัติศาสตร์ชาติเหรียญนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่ของสะสมแต่เป็นสัญลักษณ์ทางความทรงจำและวัฒนธรรมความนิยมของวงการสะสมในช่วงอายุ สามสิบห้า หกสิบห้า ปีถือเป็นพลังสำคัญที่ทำให้ราคาเหรียญรุ่นนี้เติบโตคนในวัยดังกล่าวมักมีความทรงจำจากเรื่องเล่าของพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายทำให้รู้สึกผูกพันกับเหรียญเก่านอกจากนี้ยังเป็นวัยที่เริ่มสะสมสิ่งของที่มีคอวอ หามหมายทางประวัติศาสตร์เพื่อส่งต่อไปยังลูกหลานก่อนจบคลิปนี้หากคุณมีเหรียญหนึ่งสตางค์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ อยู่ในมือหรือพบในของเก่าที่บ้านอย่าเพิ่งมองข้ามเพราะเหรียญที่คุณคิดว่าเป็นเพียงเศษเงินธรรมดาอาจมีมูลค่าสูงกว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้หากเป็นเหรียญที่สภาพดีมากหรือแทบไม่ผ่านการใช้งานมูลค่าของมันอาจแตะระดับสูงถึงสี่ล้านบาทได้จริงนี่คือเหตุผลว่าทำไมในวงการสะสมเหรียญหนึ่งสตางค์รุ่นนี้จึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในเหรียญทองแดงขนาดเล็กที่ทรงคุณค่าที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยหากคุณอยากรู้เรื่องราวเหรียญหายากอื่นๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและหากครอบครัวของคุณมีเหรียญเก่าเก็บไว้ลองหยิบขึ้นมาดูเผื่อว่ามันอาจเป็นของมีค่าที่กำลังรอการค้นพบ ก่อนที่เราจะเริ่มผมอยากเชิญทุกคนกดติดตามช่องของเราไว้เลยเพราะคอนเทนต์เกี่ยวกับเหรียญหายากประวัติศาสตร์เงินตราไทยและการประเมินมูลค่าสิ่งสะสมที่น่าสนใจแบบนี้ยังมีอีกมากบางชิ้นคุณอาจไม่คิดเลยว่าของเก่าที่วางอยู่มุมบ้านจะมีค่ามากกว่าทองคำและบางครั้งอาจเป็นโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้เลย ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสำคัญที่คุณอาจกำลังตามหาอยู่ในตอนนี้วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจเสน่ห์เฉพาะตัวของหนึ่งในเหรียญไทยที่กลายเป็นตำนานในวงการนักสะสมนั่นคือเหรียญหนึ่งสตางค์พุทธศักราช ยี่สิบสี่ แปดสิบ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อหนึ่งสตางค์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญเล็กๆที่มองผิวเผินเหมือนไม่มีอะไรพิเศษแต่แท้จริงถูกซ่อนความสำคัญทางประวัติศาสตร์ความหายากและคุณค่าทางจิตใจไว้อย่างลึกซึ้งซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้เหรียญธรรมดาธรรมดาหนึ่งเหรียญกลายเป็นสมบัติที่หลายคนตาหาลองนึกภาพเหรียญโลหะชิ้นเล็กเท่าปลายนิ้วที่ผ่านเวลามากว่า แปดสิบ ปีมันถูกผลิตขึ้นในช่วงที่ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนผ่านด้านเศรษฐกิจและระบบเงินตราวัสดุการออกแบบและจำนวนการผลิตในสมัยนั้นแตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงนักสะสมหลายคนเปรียบเรียยอยรุ่นนี้เป็นหน้าต่างสู่ช่วงเวลาหนึ่งของประเทศเป็นหลักฐานที่จับต้องได้ของเรื่องราวในอดีตที่ไม่เคยหายไปไหนเหรียญหนึ่งสตางค์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มีลักษณะที่โดดเด่นเฉพาะตัวการออกแบบตัวอักษรและลวดลายแบบไทยโบราณให้ความรู้สึกคลาสสิกและงดงามอย่างยิ่งโดยเฉพาะเมื่อเหรียญยังคงความคมชัดเดิมจากโรงกษาปณ์สิ่งนี้คือหนึ่งในเหตุผลที่เหรียญรุ่นนี้ได้รับความสนใจจากนักสะสมทั้งในไทยและต่างประเทศ เพราะไม่ใช่เพียงแค่เป็นเงินตราในอดีตเท่านั้นแต่ยังเป็นงานศิลปะที่เกิดจากฝีมือช่างในยุคที่ทุกอย่างทำด้วยความละเอียดประณีตแต่สิ่งทอ นี่ทำให้เหรียญนี้กลายเป็นที่ต้องการอย่างสูงไม่ใช่เพียงรูปลักษณ์มันคือจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างจำกัดและจำนวนเหรียญที่หลงเหลืออยู่ในสภาพดีมีน้อยมากเฉพาะเหรียญที่ยังรักษาผิวเดิมสีเดิมความคมเดิมไว้ได้ยิ่งหาได้ยากอย่างยิ่งทุกเหรียญที่ยังอยู่ในสภาพสวยจึงแทบจะเป็นสมบัติที่ต้องแย่งชิงกันในวงการเพราะเหรียญเก่าไม่ต่างอะไรจากศิลปะที่ถูกกาลเวลาทดสอบใครที่มีโอกาสได้ครอบครองจึงถือว่ามีสิ่งประเมินค่าไม่ได้อยู่ในมือนอกจากนี้เหรียญหนึ่งสตางค์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ยังสะท้อนยุคที่เศรษฐกิจไทยเปลี่ยนผ่านจากสังคมเกษตรกรรมมส ผู้การพัฒนาในสมัยใหม่มันเป็นช่วงทศวรรษที่โลกทั้งใบกำลังเผชิญความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจและการเมืองประเทศไทยเองก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์การจะผลิตเหรียญออกมาแต่ละครั้งจึงต้องคำนึงถึงความคุ้มค่ากระบวนการผลิตและความจำเป็นในการหมุนเวียนของเงินตราในระบบ ดังนั้นเหรียญหลายรุ่นในยุคนั้นจึงไม่ได้ผลิตจำนวนมากอย่างที่เราคิดและนี่คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้กลายเป็นขุมทรัพย์ในปัจจุบันอีกความน่าสนใจคือเหรียญหนึ่งสตางค์รุ่นนี้มีให้พบทั้งเหรียญที่ผ่านการใช้งานตามปกติและเหรียญที่ถูกเก็บรักษาไว้ใน คลังหรือสะสมตั้งแต่เริ่มต้นและแน่นอนว่ามูลค่าของทั้งสองแบบย่อมแตกต่างกันอย่างมากเหรียญสภาพผ่านการใช้งานอาจยังมีมูลค่าเชิงสะสมแต่ถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยจัดผิวเดิมสมบูรณ์แบบเหรียญเหล่านั้นสามารถเพิ่มมูลค่าได้หลายเท่าตัวและกลายเป็นเหรียญที่นักสะสมระดับสูงต้องการเป็นพิเศษเมื่อเวลาผ่านไปเหรียญเก่าเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงวัตถุอีกต่อไปมันกลายเป็นประวัติศาสตร์ชิ้นเล็กๆที่พกพาความทรงจำของคนในอดีตไว้ความรู้สึกนี้เองที่ทำให้ผู้ชมในวัย สามสิบห้าถึงหกสิบห้า ปีขึ้นไปมักมีความผูกพันเป็นพิเศษเพราะเหรียญแบบนี้อาจเคย อยู่ในบ้านของคุณปู่ย่าตายายอาจเคยใช้มันในชีวิตประจำวันหรืออาจเคยเห็นในยุคที่ราคาสินค้าแตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นการได้เห็นเหรียญเก่ากลับมามีมูลค่าสูงในวันนี้จึงเป็นเหมือนการย้อนรำลึกถึงช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตผู้ที่สะสมเหรียญมักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าความสุขของการสะสมไม่ได้อยู่ที่ราคาหรือจำนวนแต่คือกระบวนการค้นหาการได้พบเหรียญที่ตามหามานานและได้รู้ว่ามันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้างทุกเหรียญมีเส้นทางของมันบางเหรียญเดินทางผ่านมือของผู้คนหลายยุคบางเหรียญถูกเก็บไว้ในกล่องไม้เก่าแบ บอไม่เคยเห็นแสงแดดทุกเหรียญมีประวัติของตัวเองและนั่นคือเสน่ห์ที่นักสะสมยอมลงทุนลงแรงเพื่อตามหาสำหรับใครที่กำลังชมวิดีโอนี้ผมอยากให้คุณลองมองรอบๆบ้านลองเปิดกล่องของสะสมเก่าๆของคุณหรือของครอบครัวคุณอาจจะพบเหรียญหนึ่งสตางค์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ แบบไม่รู้ตัวและแม้มันอาจไม่ได้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดแต่ก็เป็นเรื่องที่คุ้มค่าอย่างมากที่จะตรวจสอบเพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าเหรียญธรรมดาที่เคยเห็นในวัยเด็กอาจกลายเป็นสิ่งล้ำค่าที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ได้และนี่คือช่วงที่หลายคนรอคอยมูลค่าของเหรียญหนึ่งสตางค์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ไอ ณ ปัจจุบันหากเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพสวยมากๆระดับที่นักสะสมต้องการจริงๆมีการประเมินว่ามูลค่าของมันอาจสูงถึง ยี่สิบแปด ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทำให้เหรียญเล็กๆชิ้นนี้กลายเป็นหนึ่งในเหรียญไทยที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา